ตั๋วแลกเงินนั้นมันเป็นหนังสือตราสารเห็นไหมมันต้องเป็นหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรมีรายการครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนดมันจึงเรียกว่าหนังสือตราสารและตั๋วแลกเงินนั้นมันเป็นตั๋วเงินมันเป็นตราสารเปลี่ยนมือจึงสามารถเปลี่ยนมือกันได้โดยง่ายใช่ไหมก็ขึ้นอยู่ว่าเป็นตั๋วแลกเงินชนิดระบุชื่อหรือชนิดผู้ถือถ้าชนิดระบุชื่อก็ต้องมีการสลักหลังและส่งมอบแต่ถ้าชนิดผู้ถือเพียงแค่ส่งมอบนั้นก็เปลี่ยนความเป็นเจ้าของความเป็นเจ้าหนี้กันแล้วนั่นเองนะดังนั้นในเรื่องของตั๋วเงินจำไว้ว่ามันเป็นตราสารเปลี่ยนมือดังนั้นตั๋วแลกเงินจึงเป็นหนังสือตราสารนะครับซึ่งหนังสือตราสารนี้ในขณะที่ผู้สั่งจ่ายทำการสั่งจ่ายตั๋วแลกเงินคนที่สั่งจ่ายตั๋วแลกเงินเนี่ยคือคนแรกที่เขียนตั๋วแลกเงินขึ้น นะครับนะเราเรียกว่าผู้สั่งจ่ายผู้สั่งจ่ายคนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหนี้กับผู้รับเงินนะส่วนใหญ่จะเป็นหนี้กับผู้รับเงิน นะฮะอาจจะเป็นหนี้กู้ยืมเงินกันและต้องการชำระหนี้อย่างอื่นแทนการชำระหนี้ด้วยเงินสดจึงมีการออกตั๋วแลกเงินได้ เช่นนี้ฮะตัวผู้สั่งจ่ายก็จะทำการสั่งให้ผู้จ่ายทำการใช้เงินจำนวนหนึ่งให้แก่ผู้รับเงิน นะหรือใช้เงินจำนวนหนึ่งตามคำสั่งของผู้รับเงินก็ได้เห็นไหมฮะดังนั้นบุคคลที่เกี่ยวข้องจึงมีด้วยกันสามคนในตั๋วแลกเงินหนึ่งคือผู้สั่งจ่ายผู้สั่งจ่ายคือคนที่เริ่มต้นในการสั่งจ่ายตั๋วแลกเงินขึ้นสองคือผู้จ่ายผู้จ่ายคือเป็นผู้มีหน้าที่ใช้เงินให้แก่ผู้รับเงินตามคำสั่งของผู้สั่งจ่ายในวันที่ตั๋วแลกเงินนี้ถึงกำหนดและท้ายที่สุดฮะคือผู้รับเงินผู้รับเงินก็คือเจ้าหนี้คนแรกในตั๋วเงินนั่นเอง นะหรือเราเรียกว่าผู้ส่งในฐานะผู้รับเงิน โอเคนะจะต้องประกอบด้วยสามอย่าง นะเวลาเราจำข้อเท็จจริงฮะเราจำว่ากอไก่ ผู้สั่งจ่ายสั่งจ่ายตั๋วแลกเงินโดยสั่งผู้จ่ายคือขอไข่ให้ใช้เงินจำนวนหนึ่งล้านบาทให้แก่คอควายผู้รับเงินแบบนี้เป็นตั๋วแลกเงินนะตั๋วแลกเงินมีบุคคลสามคนที่เกี่ยวข้องผู้สั่งจ่ายผู้จ่ายและผู้รับเงิน ทีนี้ฮะในแต่ละคนเนี่ยจะต้องรับผิดตามเนื้อความในตั๋วหรือไม่ อ่าเราให้เห็นภาพรวมกันเลยนะครับเพื่อพอเราลงรายละเอียดเนี่ยเราจะอ๋อคิดเชื่อมโยงกันได้นะครับคนแรกฮะผู้สั่งจ่าย ผู้สั่งจ่ายคือคนที่เริ่มเขียน นะเริ่มเขียนหรือสั่งจ่ายตั๋วแลกเงินขึ้น ดังนั้นตัวผู้สั่งจ่ายเนี่ยในเรื่องของรายการสำคัญในตั๋วแลกเงินสิ่งที่จะต้องมีประการแรกเลยนะเป็นรายการสำคัญคือต้องมีลายมือชื่อของผู้สั่งจ่ายตามมาตราเก้าศูนย์เก้าอนุมาตราแปดดังนั้นเมื่อมีลายมือชื่อของผู้สั่งจ่าย นะผู้สั่งจ่ายได้ลงลายมือชื่อในการสั่งจ่ายตั๋วแลกเงินขึ้น บุคคลใดก็ตามที่ลงลายมือชื่อในตั๋วเงินบุคคลนั้นต้องรับผิดตามเนื้อความในตั๋วคือเป็นลูกหนี้ในตั๋วเงินตามมาตราเก้าร้อยดังนั้นเมื่อผู้สั่งจ่ายทำการสั่งจ่ายตั๋วแลกเงินขึ้น จึงมีลายมือชื่อของผู้สั่งจ่ายอยู่ในตั๋วแลกเงินเมื่อมีลายมือชื่อของผู้สั่งจ่ายอยู่ในตั๋วเงินผู้สั่งจ่ายคนนี้จึงต้องรับผิดตามเนื้อความในตั๋วตามมาตราเก้าร้อยในฐานะผู้สั่งจ่ายในเรื่องของรายการตามเช็คจะถูกบัญญัติไว้ในมาตราเก้าแปดแปด นะฮะว่ารายการตามเช็คมีอะไรบ้างแต่ถ้ารายการนั้นไม่ว่าอนุใดก็ตามนะครับมันขาดไปเช่นในขณะขณะที่ตัวผู้สั่งจ่ายเช็คทำการสั่งจ่ายเช็คมันดันขาดรายการสำคัญเช่นอนุมาตราหนึ่งของมาตราเก้าแปดแปดมีคำบอกชื่อว่าเป็นเช็คแบบนี้มันจะไม่สมบูรณ์เป็นเช็ค ไอ้คำว่าไม่สมบูรณ์เป็นเช็คเนี่ย มันจะเป็นกรณีที่เช็คเนี่ยหยิบยืมมาตราเก้าหนึ่งศูนย์ซึ่งเป็นบทบัญญัติในตั๋วแลกเงินมาใช้บังคับในเช็คเท่าที่ไม่ขัดกับสภาพของเช็คด้วยนะครับโดยอ้างมาตราเก้าแปดเก้าเป็นสะพานเชื่อมเพราะฉะนั้นกรณีนี้ในเรื่องของรายการตามเช็คเราจึงต้องศึกษารายการตามแปด เก้าแปดแปดนะครับแต่ผลของมันเราต้องตอบมาตราเก้าแปดเก้าประกอบมาตราเก้าหนึ่งศูนย์ตอนนี้เรารู้แล้วว่าตั๋วเงินนั้นแบ่งออกเป็นสามประเภทคือตั๋วแลกเงินตั๋วสัญญาใช้เงินและก็เช็คใช่ไหมฮะในส่วนของตั๋วแลกเงินตามมาตราเก้าศูนย์แปดคือหนังสือตราสารซึ่งผู้สั่งจ่ายสั่งให้ผู้จ่ายใช้เงินจำนวนหนึ่งให้แก่ผู้รับเงินซึ่งคำสั่งของผู้สั่งจ่ายตั๋วแลกเงินนั้นต้องเป็นคำสั่งอันปราศจากเงื่อนไขให้จ่ายเงินเป็นจำนวนที่แน่นอนด้วยดังนั้นเราสรุปง่ายๆฮะตั๋วแลกเงินก็คือหนังสือตราสารซึ่งผู้สั่งจ่ายมีคำสั่งให้ผู้จ่ายเนี่ยใช้เงินเป็นจำนวนที่แน่นอนให้แก่ผู้รับเงินนั่นเองซึ่งในส่วนของตั๋วแลกเงินนั้นสามารถแบ่งออกเป็นสองชนิดคือชนิดระบุชื่อและชนิดผู้ถือโอเคนะนะครับส่วนตั๋วเงินประเภทถัดมาคือตั๋วสัญญาใช้เงินตั๋วสัญญาใช้เงินตามมาตราเก้าแปดสองนะครับคือกรณีที่ผู้ออกตั๋วสัญญาใช้เงินให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้เงินเป็นจำนวนที่แน่นอนให้แก่ใครให้แก่ผู้รับเงิน นะครับซึ่งในตั๋วสัญญาใช้เงินนั้นมีเฉพาะชนิดระบุชื่อเท่านั้นไม่มีชนิดผู้ถือ ส่วนตั๋วเงินประเภทสุดท้ายฮะนั่นก็คือเช็คตามมาตราเก้าแปดเจ็ด เช็คก็คือหนังสือตราสารนะซึ่งผู้สั่งจ่ายเช็คได้สั่งธนาคารให้ใช้เงินตามเช็คเมื่อทวงถามแก่ใครแก่ผู้รับเงินนั่นเอง ซึ่งแน่นอนฮะธนาคารที่ใช้เงินตามเช็คมันไม่ใช่ผู้จ่ายเพราะผู้จ่ายมีเฉพาะในตั๋วแลกเงินเท่านั้น ซึ่งเช็คนี้ถูกแบ่งออกเป็นสองชนิดเช่นเดียวกันคือเช็คชนิดระบุชื่อและเช็คชนิดผู้ถือนะครับทีนี้ถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่ากรณีดังกล่าวเป็นตั๋วเงินชนิดระบุชื่อหรือชนิดผู้ถือให้เราดูคำสั่งของผู้สั่งจ่ายฮะถ้าเป็นในเรื่องของตั๋วแลกเงิน หรือในเรื่องของเช็คให้เราดูคำสั่งของผู้สั่งจ่ายตั๋วแลกเงินหรือผู้สั่งเช็ค ส่วนถ้าเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินก็ให้เราดูในเรื่องของคำสั่งของตัวผู้ออกตั๋วสัญญาใช้เงินว่าเขามีคำมั่นสัญญาว่าจะใช้เงินอย่างไรให้แก่ใคร